Check your email now to confirm your free sounds download.
ทีนี้ก็จะมีระเบียบการให้อ่ะเป็นไงหลังจากที่ได้ดูแต่ละคณะแล้วอ่ะเป็นยังไงบ้างได้ไปด้อมๆมองๆที่ไหนอ่ะถามอาตูมก่อน
หรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงอันดับที่คิดเอาไว้จะเลือกหรือเปล่า
นี่อาตูมมีการพับไว้ด้วย
พับ พับไว้แล้ว
ไหนไหนเปิดมาซิพับอะไรบ้าง
ก็มี จากที่ดูก็คือลองแบบวางสี่อันดับไปแล้วก็เลยมาดูแล้วก็พับไว้
อืม อืม
พับไว้
ตอนนี้ที่ลองเลือกเอาไว้คร่าวๆมีอะไรบ้าง
อืม ม
อืมี
คณะรัฐศาสตร์สาขา การปกครอง
ที่จุฬาอันดับ
อืม
จุฬาค่ะ
หนึ่งอันดับสอง
ก็ดู คณะสังคมวิทยาของเกษตรแล้วก็สังคมวิทยามหาวิทยาธรรมศาสตร์
อ๋อมัน อื
อืม
มและอันดับสี่
ก็เป็นมศวค่ะคณะสังคมวิทยาเหมือนกัน
อืม
นี่เขาแบบมาแนวสังคมรัฐศาสตร์เต็มที่
ถูกทางถูกทาง
ถูกทาง
เฮ้ยแปลว่าหนึ่งกับสองนี้ทุ่มให้จุฬาไปเลย
ไม่ใช่อันดับหนึ่งจุฬาอันดับสองเกษตร
เกษตร
ใช่
อันดับ
อันดับสาม
กำลังดู
สามธรรมศาสตร์
ธรรมศาสตร์อันดับสี่
มศว
มศวแต่ว่ายังสับสนอยู่ใช่ไหมว่าอันดับสองอันดับสามจะเอาอะไรไว้ก่อน
จะยังไงใช่
แปลว่าอาตูเนี่ยอยากเข้าแค่เอกเดียวใช่ไหม
จะเอกเดียวไหมก็ไม่นะเพราะว่าจากที่เปิดระเบียบการก็เริ่มมองชื่อคณะแล้วก็ เริ่มสนใจคณะอื่นๆว่าเอ้ยนี่เรียนอะไรยัง
แต่
อื
ไง
แบบว่าฟังอย่างเงี้ยแล้วนับถือเขามากเลยนะพี่ลาเต้เหมือนว่าเป็นคนที่มี
ม เอา น้ำแดงมาไหว้เลยถ้านับถืออะ
น้ำแดงน้ำแดงมาไหว้คือแบบว่ามีเป้าหมายมากว่าคือจะเรียนอะไรแบบพุ่งไปทางเดียว
เป้าหมายพุ่งชน
เป๊ะๆใช่
นี่
นี่
นี่บูมก็มี
บล็อกเขา
บูมเคยบอกว่าถ้าบอกผมไม่ได้เรียนนิเทศนะผมเข้าเอกชนดีกว่าคือแบบ ประทับใจอ่ะคือในขณะที่เด็ก
ร้องไห้ร้องไห้
เรา ในขณะที่เด็ก
อ๋อเหรอ
ช่วยเอาไฟฟ้าดูดเขาหน่อยไหม
ในขณะที่เด็กบางคนนะคะพี่ลาเต้สอบตรงสี่ห้าที่สี่ห้ามหาลัยสี่ห้าคณะก็คือเหมือนว่าไม่มีเป้าหมายเลยแต่ว่าสองคนเนี้ย
ครับ อืม
เล็งเต็มที่ว่ารัฐศาสตร์กับนิเทศแน่นอนแบบ
เป๊ะมากพี่เต้พูดโดนใจมาก
เป๊ะมาก ใช่แบบน่านับถือ
เห็นหลายมหาวิทยาลัยเปิดรับตรงโอ้ยคนไปสมัครเยอะมากประกาศผลออกมาก็เยอะมาก
ใช่ แต่สละสิทธิ์ก็
ไปรายงานตัวน้อยมาก
ใช่มัน
แล้วสมัครทำเพื่อนะฮะ
คือโอมันก็โอเคนะพี่ลาเต้แบบว่าเรามีสิทธิ์ใช่ไหมแต่ว่ามันก็ไปกันที่คนที่เขาอยากเรียนจริงๆจริงป่ะ
ใช่
อืม
เออแบบถ้าคิดว่าเราอ่ะต้องสอบไม่ติดแต่คนที่ติดแล้วไม่เอาเงี้ยแบบ
อืม
อ่า
อ้าว
ทำไมอ่ะทำไมต้องแย่งที่ฉันด้วยฮะ
โกรธนะเนี่ย
คือแบบใช้ความรุนแรงครับพี่ไม่ยอมพี่ไม่ยอมใช้ความรุนแรงพี่ไม่ยอมประเทศเราต้องการความสงบนะพี่เต้อยากจะมาใช้อะไรแบบนี้อ่ะอาตูเมื่อกี้ได้สี่อันดับไปแล้วบูมยังไงบ้างหลังจากดูระเบียบการหลังจากซุ่มซ้อมเล่นเกมวีอยู่บ้านนะฮะ
ใช้อารมณ์มากแบบ โกรธอ่ะ อ่ะบูมบ้าง
ยังไงบ้าง
เป็นไงบ้างคะ
ก็ มีดูไว้อยู่ที่สองที่ครับ
สองที่
มีอะไรบ้างคะ
ก็มี
มีศิลปากรกับทับแก้วสองที่
ศิลปากร
มีศิลปากรกับทับแก้ว
ที่ศิลปากรนะครับ ICT นิเทศศาสตร์แล้วก็มีของ
อ่า
ราชมงคลธัญบุรี
ราชมงคลธัญบุรี
กับคณะเทคโนโลยี อะไรนะ
นะ
สื่อสารมวลชนเออ
สื่อสารมวลชน
อ่า
นี่ใครเข้าเนี่ยใครเข้าเนี่ย เทคโนโลยีสื่อสารมวลชนสาขา
สถาภาพถ่ายและภาพยนตร์
เทคโนโลยี เทคโนโลยีภาพถ่ายและภาพยนตร์
อ้าวแล้วอันนี้ลองไว้สองที่และสามกับสี่บูมจะไม่เลือกหรือว่า
ก็ยังคิดไม่ออก
อ๋อแต่ก็คือจะเป็นแนว ICT ทำหนังอะไรอย่างนี้เหมือนเดิม
อ
มุ่งมั่
ใช่
ืม
นมุ่งมั่น
ซึ่งก็จะทำหนังพวกกระเป๋าหนังเสื้อหนังอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
งั้นรบกวนไปที่ปากน้ำมีนิคมอยู่
ทำเครื่องหนังทำเครื่องหนัง
ไปไม่ต้องเรียนไปสมัครได้
โอเค
นะครับเอ้ยถ้าเข้าศิลปากรนี้ก็เข้านิเทศเลยใช่ไหมไม่ได้เข้าเอกออกแบบแอนิเมชันออกแบบเว็บอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
นิเทศนี่เขาก็รู้สึกว่าจะมีให้เลือกย่อยอีกใช่ไหมมีอะไรบ้างคะ
มีอีกครับ ก็มีเหมือนนิเทศของมหาลัยอื่นๆครับทั่วไปก็มีวิทยุโทรทัศน์อะไรเงี้ยภาพยนตร์อะไรเงี้ย
อ๋อบูมก็จะทำภาพยนตร์อันนี้คือความใฝ่ฝันคืออยากทำภาพยนตร์อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ซึ่งตอนนี้บูมก็แบบเรียนรู้อยู่โดยการถ่ายคลิปตัวเอง วันนั้นส่งคลิปมาให้ดูเป็นคลิปตอนบูมลงไปกินไก่ในน้ำอะที่แบบมุมกล้องสวยมากอะอยากรู้
ถ่ายคลิปอะไร
ก็รู้สึกว่า
ว่าบูมถ่าย
พากันลากลงไปทั้งคู่ใช่เหรอจะไปว่าน้องเขาคนเดียวได้ยังไงลากเลยทั้งคู่
บูมเขาว่าเราเป็นนกเพนกวินอะ อ๋อตอนนี้บูมก็มี2อันดับไว้แล้วส่วน3
ใช่
4ยังไงก็ต้องเลือกแน่นอนแต่ยังไม่คิดตอนนี้หรือจะเว้นไว้
ไม่รู้เหมือนกันยังหาคณะลงไม่ได้
อ๋อคือเหมือนว่าตอนนี้ยังไม่มีอะไรที่สนใจมากกว่าสองคณะนี้ใช่ไหม อืม
แต่ก็ต้องบอกว่าเทคโนสื่อสารมวลชนปีนี้เปิดเยอะมากเท่าที่พี่ลาเต้ดูในระเบียบการที่แน่ๆราชมงคลเนี่ยมีเกือบทุกที่แล้วนะเทคโนสื่อสารมวลชน
เรียกว่าเป็นคณะมาแรงเลยนะคะพี่ลาเต้แบบพวกคอมพิวเตอร์อะไรเงี้ยแบบคนที่อยากทำโปรแกรมคอมหรือออกแบบโดยเฉพาะเนี่ย
ใช่ อืม
ICT เหมาะมาก
อืมแต่ว่าได้ยินมานี่แบบว่าเงินเดือนสตาร์ทสูงอยู่เหมือน
อืม
ใช่
กันใช่เพราะว่ามันเป็นเฉพาะทาง
ใช่อยู่ที่หลักร้อยนั่นเอง
เออ
ร้อย
หลักร้อย
หลักหลัก
สิบก็สูงนะตัว
คือปัจจุบันนี้10คือสูงแล้วพอพี่เป้เข้ามาทำงานที่เด็กดีก็สตาร์ทหลักหน่วย
หลักหน่วย
หลัก ไม่ให้ 50ไม่
แล้วเงินเดือนขึ้นเป็นจุดทศนิยม
อันนี้ของพี่ลาเต้เป็นหลักบาทแต่ก็คือได้เนี่ยไม่ได้โอนนะอมไว้ในปาก
ขอบคุณมาก
ยังไง
เอาล่ะตอนนี้ก็ได้คณะได้อะไรกันแล้วตอนนี้ต้องบอกว่าระเบียบการนี้สำคัญมากนะครับเพราะว่า เห็นเมื่อกี้บูมก็คุยกันหลังไมค์บอกว่าเพิ่งมารู้จากในระเบียบการนี้แหละว่า บางสถาบันบางมหาวิทยาลัยถ้าจะเข้าไปเรียนนี้ต้องนอนหอ
อืม
อืมคือเขาบังคับเลยใช่ไหมว่าต้องอยู่หอ
ซึ่งที่ระเบียบการเนี่ยด้านหลังใช่ไหมบูมนี่ด้านหลังมันก็จะมี
ตรงนี้ค่ะตรงนี้ตรงนี้
ไม่ใช่ อันนี้ด้านหลังเนี่ยมันก็จะมีพวกรายละเอียดของมหาวิทยาลัยต่างๆก็เขาก็จะบอกเลยว่าสถาบันไหนต้องนอนหอยังไงนะครับพ่อแม่มาสามารถมารับกลับได้กี่โมง
อุ้ยนี่เหมือนโรงเรียนประจำเลย
อืม
เกินไป
ไม่อันนี้อันนั้นเกิน
นะพี่ลาเต้
เกินไป
ไปใช่นี่เขาจะบอกพวกคุณสมบัติว่ายังไงศึกษาศาสตร์เนี่ยตาบอดสีเรียนได้ไหมหูหนวกหูตึงเนี่ยเรียนได้ไหมก็ลองไปศึกษาดูและที่สำคัญปีนี้ม.เกษตรม.เชียงใหม่ภาคพิเศษเยอะมากนะครับในนี้เขามีบอกไว้แล้วด้วย
ใช่
ก็ลองไปดูภาคพิเศษนี้ก็ถือเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะ
ใช่ค่ะ
อ่ะตอนนี้ระเบียบการพักไว้ก่อน
อ่า
อยากเห็นคะแนนแล้ว
แต่ สำหรับเพื่อนๆที่แบบว่า
คะแนน
ไม่สามารถไปซื้อระเบียบการได้คิดว่าทางโรงเรียนน่าจะมีการสั่งซื้อโดยทั่วๆอยู่แล้วอาจารย์แนะแนวอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ แล้วก็จะบวกค่าขนส่งอีก300 บาท
หรือว่าจะฝากซื้อผ่านอาตูก็จะคิดค่าหัวเล่มละ50 บาท
หรือจะโหลดผ่านเว็บ
นี่ กำลังจะพูดเข้านี่เลยเป็น่งานมาก
นี เป็นงานมาก
อย่างสายปัญญานี้มีที่โรงเรียนใช่ไหมซื้อให้
ใช่ค่ะสั่ง
ดีมากๆสำหรับใครที่ยังแบบว่าเฮ้ยพี่หนูอยู่ศรีสะเกษถ้าจะไปซื้อเนี่ยต้องซื้อมอขอนแก่น คือค่ารถนั่งไปหนู500แล้วค่ะ
อืม
ค่ารถนั่งไปหนู500แล้วค่ะหนูไม่คุ้มดังนั้นเข้าอินเทอร์เน็ตไปดาวน์โหลดได้ในอินเทอร์เน็ตแต่ตอนนี้สกอ
ใช่
สกอทำงานเร็วมาก
อ่า
ยังไม่อัพ
แต่แนะนำว่าถ้า
อ๋อถ้าอัพเดี๋ยวขายไม่ได้อะ
ใช่เดี๋ยวถ้าอัพแล้วขายไม่ได้
แนะนำว่าควรจะซื้อนะพี่ลาเต้เพราะว่าอารมณ์แบบผ่านไปแล้วกลับมามองอย่างเงี้ยก็จะแบบ
ใช่
นึกออกไหม
ใช่
แล้วก็อีกอย่างเวลาได้ใบคะแนนมาเก็บเอาไว้นะแล้วถ้าแบบพอเรียนจบแล้วกลับมาดูมันจะแบบ
กูไม่ติดกู
แบบ
อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ติดใช่ปะ
เอ้ย นี่
เอ้ยติดเดต้องติด
ตื้นตันจริงๆนะตื้นตันมาก
จริงๆคือแบบว่าระเบียบการนี้คือแบบซื้อไว้แล้วมันจะมีเสน่ห์มากแล้วแบบ
ใช่
รุ่นพี่ยังไม่ทิ้งเลยนะก็ยังเก็บไว้ก็ยังนั่งเปิดดูเฮ้ยแบบอะไรยังไงคะแนนต่ำสุดเป็นยังไง
อ้าวไม่ได้ชั่งกิโลขายเรา
เขาไม่เอา ก็เลยต้องเก็บไว้นี่เฮ้ยระเบียบการที่สำคัญมันจะมีคะแนนต่ำสุดให้น้องๆดูด้วย
ใช่ค่ะ
นี่ต่ำสุดให้น้องๆดูด้วยด้านหลัง นี่ก็แบบเล่มเดียวอะครบเนาะ เล่มเดียวครบ
ใช่มีทุกอย่างเลยคุ้มมาก
ใช่ เอาล่ะก็ดาวน์โหลดทางอินเทอร์เน็ตได้ก็เว็บคิดว่าน่าจะประมาณวันที่10แหละเพราะว่าวันที่10 11เนี่ยเป็นวันแรกที่ให้สามารถยื่นคะแนนได้กำหนดการในเว็บก็น่าจะออก
ๆใช่ค่ะ
อ่ะตอนนี้อยากรู้คะแนนน้องๆแล้วพี่เป้
มามามา
มา
มา
รับมา
อย่านะเดี๋ยวเต้นนะเดี๋ยวเต้นนะ
มา
มา
อ่ะเดี๋ยวเราจะไปดูคะแนนกันนะครับว่า ให้คำนวณตาม ระเบียบการของสกอ.
ใครกันหนอคือศัตรูที่เราต้องเอาชนะมัน ใครกันหนอทำให้ฝัน